นะโมเม พุทธเตชะสารัตนัตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีลคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพรัมบาชัยยาปสิทธิภวันตุเตชัยยาชัยยาธรานิธรานิอุตติอุตตินาทินาทิชัยยาชัยยาคาคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนนาเมรุราตพลนราชีชัยยาชัยยาคำพีละสมพีนาเคนธานาขีปีศาจภูตการีชัยยาชัยยาทนนิมิตาโรคีชัยยาชัยยาสิงขีสุธาธานามุขชาชัยยาชัยยาวารุณนาโมคาสาตาชัยยาชัยยาจำปาทินาคากุราคันโทชัยยาชัยยาคัญชคนนาตุรงสุกราภูทรงเสีย เพียงคาทิปาชัยยาชัยยาวารุณนาโมคาสาตาชิตาชิตาเสนารีปุณณสุทิโนราดีชัยยาชัยยาสุขาสุขาชีวิชัยยาชัยยาธราณีตาเรสทาสุชัยยาชัยยาชัยยาธราณีสันตินสัทธาชัยยาชัยยามังกลาดรัญญาภวาเคชัยยาชัยยาวารุณนายาเคชัยยาชัยยาราคาเสสุราภูชเตชาชัยยาชัยยาพรหมเมนทกานาชัยยาชัยยาราชาทิลาสาชัยชัยยาชัยยาปัตตวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยาชัยยามเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยยาชัยยาพรหมาสุราโคชัยยาชัยยานาโควิรุณหโควิรูปะโคจันทิมาราวิอินโทเจเวนะเตยโยจักุเวโรวารุณโนปิจาคิวายโยจาปาชุนโหกุมารโรตตราทโก อัทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาภาชัยยลาโมภวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆจะดัสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเต เตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังกาลังชัยโย ปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานานาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสรามมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังกะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปัตตวิโปกะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอังคปัตโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตาเทปทากิเนเตอัทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโรคาสุขิตาโหทสหสะเพหิยาติปิสุนันโตพนโตเยเทวัตสมิงทาเนอธิกตาเทคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสันตานังราคันตุจินสาสนังยากาติปัตตนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนราธายุตตการเรปวัตสันตุวัตสังวัตสาวลาการโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยาธารัง อิติจุลชยาสิทธิมังกลังสมันตัง